ข้าแต่พระผู้มีพระภาค
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค
ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก
ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก
ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก
ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก
พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้
พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้
เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ
เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ
เปิดของที่ปิด
เปิดของที่ปิด
บอกทางแก่คนหลงทาง
บอกทางแก่คนหลงทาง
หรือส่องประทีปในที่มืด
หรือส่องประทีปในที่มืด
ด้วยตั้งใจว่า
ด้วยตั้งใจว่า
คนมีตาดี
คนมีตาดี
จักได้เห็นรูปดังนี้
จักได้เห็นรูปดังนี้
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงพระผู้มีพระ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์เป็นสรณะ
และพระสงฆ์เป็นสรณะ
ขอพระองค์จงทรงจำ
ขอพระองค์ทรงจงจำ
ข้าพเจ้าว่า
ข้าพเจ้าว่า
เป็นผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
เป็นผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สาธุ